ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ใครที่สนใจอยากเติม UC ตอนเนี้ยเติมกับร้าน Richman Shop นะ มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ใน 1 วันเนี่ยเราสามารถเติมได้ 3 เซตนะ ใน 1 เซตเนี่ยเติมได้ 1 ราคา ซึ่งในแต่ละเซตอ่ะมีสิทธิ์ลุ้นรับ UC เพิ่มเติมตั้งแต่ 30 UC ไปจนถึง 2,400 UC เลย ใครที่สนใจเนี่ย เพียงแค่เราแอดไลน์ไปที่ @richmanshop อย่าลืมแอดด้วยนะ ใช้แค่เพียง user ID แล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ เติม UC ได้ 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%เมจับไม่ได้ ต้องเติมที่ร้าน Richman Shop เท่านั้นนะครับ สวัสดีครับพี่เอ็ม สวัสดีครับพี่แอม
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ผม stream อยู่นะครับพี่เอ็มพี่แอม
โทษทีที่รบกวน เอ้าเหรอฮะ
อ๋อครับผม
ใช่ครับใช่ครับ stream
ผมต้องทำไงครับเนี่ย
เล่นปกติเลยครับพี่เอ็ม
เอางั้นนะฮะ
อัน กล้วยนี่คือเจ้าของ MOS BURGER ตัวจริง
เฮ้ย
สวัสดีครับคุณกล้วย
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ผมไม่ใช่เจ้าของมอสเบอร์เกอร์นะ
มาส่งกำลังใจให้พี่ส้มกับคุณกล้วยค่ะ
ไปกล้วยต้องแบกนะ ต้องไก่นะกล้วยถ้าไม่ไก่สปอนเซอร์พี่หลุดนะ
เฮ้ยมาพี่ เฮ้ยไม่มีปัญหาพี่ เขาลอยพี่
เขา
ตีหนึ่งนะ
มากับเราอ่ะ
ใช่พี่เขาค่อยๆมา เขาดึกๆมาพี่
มาแล้ว
ผมรีบลงหาปืนก่อน น็อกไม่น็อกไม่น็อกไม่น็อก
เฮ้ยไม่มีปืน เฮ้ยงานเข้าแล้ว
โอ้โหงานเข้างานเข้าโอ้โอ้โอ้
I need a weapon.
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โหเป็นกรรม ผมมาแล้วพี่
ระวังอยู่หลังกล่องนะ ออกไป
น็อกน็อก
อื้อหือ
นี่ไงมาอยู่หลังกล่องเหรอว่า
กำลังไปครับ
กล่อง
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรียกได้เรียกได้
มี416ข้างหน้านะครับ
นี่ เอาคืนเอาคืนพี่เอาคืนเอาคืน
เยี่ยมเลยครับ
สวยครับ
พี่นะพี่นั่น
เฮ้ยมีคนฟาร์ม
ไปพี่ครับเดี๋ยวผมพาไปฟาร์ม
มีคนฟาร์มนะตรงเนี้ย
ใช่พี่มันมีที่หนึ่งพี่มันมีที่หนึ่งอ่ะ
ครับ
แต่เหมือนจะไปแล้วมั้ง
หืม
ระวังนะพี่ฟาร์มฟังเสียง
อืมประตูเปิด
บ้านเรียงข้างหลังยังไม่ฟาร์ม เฮ้ยมีพี่เจอแล้ว
หรือบอท
นี่บ้านนี้เลย บ้านนี้
Watch out!
นี่
อืม
เขานิ่งนะเขานิ่ง เฮ้ยขยับแล้ว นั่งเนียนเลย
อยู่ข้างล่างเหรอ
ใช่ข้างล่างข้างล่าง
ถูกไหมครับ
เฮ้ยข้างบนซ้าย
ข้างบนซ้ายเหมือนคนนะครับ
บนซ้ายบนซ้าย
โอเคพี่
ระวังเขานอนนะ น็อกน็อกน็อก
สวยพี่ ยิงตอนเขายิงใหญ่พอดีเลย
เฮ้ยเฮ้ยข้างล่างข้างล่าง ไม่เห็นนะ
ห้องน้ำพี่
โอเคโอเค
マークに向かって。
พี่เห็นแถวๆนี้ตัว หนึ่งไม่รู้ไปไหนแล้ว
Watch out!
ใช่พี่ชุดเหลืองพี่ ยิงใหญ่แล้วหายไปเลย
เฮ้ยนี่ไง
วนพี่วนวน
โอ้เดี๋ยว
ไม่ได้พี่จะล่วงว่ะต้องจอดต้องจอดพี่จะล่วง สวย
นอกนอก
นี่ตัวนี้แหละ
เฮ้ยเองจะเดิน ข้าวเหรอ เฮ้ยเพื่อน จะหาน้ำมันแป๊บ
ดูทุกคลิปเลยครับจาน จานเล่นพับจีแล้วหิวสั่งอะไรกินดีครับอันแน่
นั่นแน่
แน่ เป็นงานจริงนะเราอ่ะ พรุ่งนี้เช้าเลยครับพรุ่งนี้เช้าเลยสั่งได้เลยนะครับ MOS BURGER นะ
เฮ้ยผมตอนไปกรุงเทพผมสั่งอยู่นะ
I need a grip.
อะไรนะอะไรยากินิกุอะไรทุกอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว
เออเนื้อย่างยากินิกุไง
อ่าใช่ครับ
ใช่อร่อย
ใช่ใช่ครับ
ผมใส่เนื้อด้วย
นี่คลิปล่าสุดผมเพิ่งโปรโมทฟูจิยามาเบอร์เกอร์ไปมีทั้งเนื้อแล้วก็หมูด้วย
ใช่ใช่ผมเห็นได้
หาร้านไม่เจอนะแต่ผมสั่งทาง Lineman เอา
ครับ
โอ้พี่น้ำมันไม่เกิดต้องแวะบ้านแดงแล้วล่ะ ถึงวะเนี่ย ถึงอยู่
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยมีบนบ้าน ขวาขวา
โอ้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 
บนหลังคาบนบ้านกล้วยบนบ้านชั้นสอง ยืนเล็ง
โอ้ข้างหลังก็ไม่
โอ้โหด้านหลังพี่
พี่อยู่เล็งพี่อยู่
ข้างหลังมาข้างหลังมาตรงนี้
โดดลงมา แล้วโดดลงมาแล้วกล้วยโดดลงมาแล้ว
Watch out!
เขาอ้อมไปบ้านเล็ก เออนั่นแหละหมด
ต้องเถิบ
ข้างหลังมีนะครับ
ข้างหลังก็มีนะครับ
อะไรพี่หัวใจผม
โอเค โคราชมีขายไหมครับ
อนุญาต
MOS BURGER
ยังไม่มีครับ
ยังครับยังไม่มีครับ
ขอโทษด้วยครับ
แต่ว่าศรีราชามีแล้วนะ ที่ศรีราชา
ก็เปิดสาขาโลกมากเลย
โชคดีมากเลยวันนี้ที่ได้ยินเสียงเจ้าของ MOS BURGER
ผมโชคดีกว่านะ
เจ้าของมอสเบอร์เกอร์หล่อไหมครับแหมหล่ออยู่แล้ว
ผมโชคดีที่ผมได้เล่นกับเขานะ
กูต้องกินเยอะๆแล้วล่ะ
โอ้ถ้ามีสาขาเป็นโลกผมจะซื้อดิพี่มันไม่มีอะสาขาเป็นโลกอะ
เดี๋ยวพี่ส่งเคอรี่ไปให้
โอ้ยบูดพอดี
ดีมานะครับ
เฮ้ยบ้านเราเล่นได้อยู่นะ
ได้พี่
สวยเลย
อืมบนเขาก็มีหรอ
มี
ข่าวมีครับ
เอาผมเห็นละ อืม หลบทัน
รถมีรถมาอ้อมขวา
Watch out!
ขวาล่างขวาล่างขวาล่าง ใต้เนิน
บักกี้
ปักกี้มาชิด
ปาร์ตี้ครับ
สองคันสองคัน
น็อกพี่ตัวท้ายพี่ตัวสุดท้ายเหลือตัวสุดท้ายสองตัวท้าย
เดี๋ ยว
前方に敵がいるよ。
เฮ้ยไม่เห็นนะ
ข้างหลังข้างหลัง
อื้อหือจะได้
โอ้โห
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หลบได้พี่ เอ้ยตีนี้ตายพี่ตีนี้หมดตีนี้ตายหมดพี่ตีนี้ตายหมดละ
โอเคครับ เฮ้ยรถมา เอาเข้ามาก่อน
จะเฉิดฉายซะหน่อย
มีส่วนลดพิเศษไหมครับเกมถามเกมถามหมอเกมหมอ เกม
โอเค
ไปที่สาขานะเกมนะแล้ว บอกว่ามาจากช่องพี่อ่ะ แล้วก็จ่ายหนี้พี่ด้วย200พี่ติดเขาอยู่ ซื้อไว้แล้วยังไม่ได้จ่ายนะเกมนะ
สวยพี่
ใครยิงเอดับมา อ๋อเจอแล้ว
สวย โอ้พี่ต้องชุบผมแล้วล่ะ
ชุบได้เหรอไม่ได้แล้วดิ
ได้ไหม
ไม่ได้แล้วพี่ โอ้เสียดายผมหมดต้นไม้ไม่ทัน อุตส่าห์เหลือตัวสุดท้าย
เฮ้ยเอดับ
เปียแดบไอแดบ
คุณพี่สรุปว่าวันนี้เซตมันจะมีอยู่ที่
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยพี่ระวัง
พี่ อยู่ที่
ตรง airdrop เลยพี่
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
พี่ที่เป็นการ์ดเนาะแล้วก็อยู่ที่ไม้
โอ้โห
ของไม้แล้วก็อยู่ที่ iPhone ของไอ ว่าเราจะเลือกรวมอย่างไรดี
เฮ้ย
พี่สรุปให้พี่ดี
ไป ลงแล้วครับ
เฮ้ยบ้านเห็ด
อุ้ยอุ้ยบ้านเหตุบ้านเหตุบ้านเหตุ
โอ้เต็มเลย เนตพี่ส้มเนต ชั้นบนด้วยพี่ เขาจะไปแล้วมั้ง สวยพี่ พี่มีตัวเออสวยสวยสเปรย์เลยพี่ส้มตรงนี้สเปรย์เลย โอ้ไม่ทันละเขาเข้าต้นไม้ละ สวยพี่
เฮ้ยโดด
สองตัวสุดท้ายพี่
สวย
สวย
ไปหนึ่ง
ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายเหมือนตัว AW ป่ะพี่ที่มันวิ่งขวามือตอนแรกอะ
เออเป็นไม่ได้
อืมใช่ใช่ใช่อ่าใช่
ไก่วะตอนนี้ไก่วะ
เฮ้ยทำไปเล่นไปตัวนี้อาจจะเป็น G9 ก็ได้
เฮ้ย
ตัวนี้เป็น G9 ก็จบเลย
อืม
พี่ไม่กล้าวนขึ้นไปกลัวโดนยิงตกรถ
อืม เดี๋ยวเราจะ
บนริมก็ได้พี่เลาะริมอ่ะ
พี่เอ็มคนละคันดีกว่าครับ วนคนละคันดีกว่า
อ่าโอเคครับครับครับ
ปั่นป่วนปั่นป่วน
พี่
เอาไปอยู่ที่ไหน
ว่าก้อนหินต้นไม้นี่แหละ
อุ๊ย
เป็นไม่ได้พี่
เออ นี่ไง
จะดูดแล้วเหรอ
นี่ไง
อันนี้แหละ
เอาให้จะดูดแล้วเหรอ
จริงด้วยหินจริงด้วย
ก้อนหิน
ฮะจะดูดยัง ดูดได้เลยจะดูดยัง
โอ้โหก้อนหินนั่นก้อนหินนี่
สุมเน็ตเข้าไปพี่
ลุยเลยครับ
ไม่เห็นนะ
หลังก้อนหินมันเดินมันเดินมันเดินตอกแตกตอกแตกตอกแตกอยู่ตรง ข้างหน้าข้างหน้าเนี่ยเลยครับ
ปั๊มยาตรงนี้เลยก็ได้พี่ไม่ต้องขยับเลย
โอ
เอ้อ
ย ยิงลง สวยครับ
สวัสดีครับจานเพิ่งมาครับ เนี่ยเรายิงแม่นยิงคมแบบนี้เพราะว่ากิน MOS BURGER นะ ฟูจิยามาเบอร์เกอร์เลยนะครับ มีทั้งหมูแล้วก็เนื้อนะ พรุ่งนี้เช้าสั่งได้เลยนะครับ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด support เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ